จากคำถามมี 4 ข้อที่ครูให้ไว้เนี่ย เราแบ่งเพื่อนออกเป็น 2 กลุ่มทำยังไง แล้วก็แบ่งตามเพศบ้างเลขที่บ้างก็ได้ ถ้าแบ่งเป็น 3 กลุ่มล่ะ ก็แบ่งตามช่วงของน้ำหนัก หรือ 4 กลุ่มก็เป็นช่วงความสูง ทั้งน้ำหนักและความสูงเนี่ยเราแบ่งได้หลายช่วง อย่างเช่นเรื่องของน้ำหนักนะ ถ้าแบ่งช่วงน้ำหนัก เช่น หนักน้อยกว่า 40 เป็นช่วงที่ 1 หนักตั้งแต่ 40 ขึ้นไปจนถึง 50 เป็นช่วงที่ 2 ตั้งแต่ 50 ขึ้นไปถึง 60 เป็นช่วงที่ 3 และตั้งแต่ 60 ขึ้นไปเป็นช่วงที่ 4 ก็ได้ ส่วนข้อสุดท้ายถ้าต้องการแบ่งสัตว์ออกเป็นกลุ่มต่างๆ แบ่งอย่างไร เราสามารถแบ่งได้หลากหลายนะคะ ทุกคำถามที่ครูถามไป 3-4 ข้อเนี่ยแบ่งได้หลายแบบ ถ้าแบ่งตามข้อสุดท้ายแบ่งสัตว์อย่างไร ก็แบ่งตามอาหารที่เรากิน หรือแบ่งตามที่อยู่อาศัยคาบแรกเราเรียนเรื่องความรู้เบื้องต้นเกี่ยว QR code ที่อยู่มุมบนขวามือเป็นนักทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ เป็นนักวิชาการทางคณิตศาสตร์ เป็นผู้ค้นพบเรื่องเซต จากรูปคุณทราบไหมว่าเราใช้เกณฑ์อะไรในการแยกประเภทหมู่เลือด แบ่งตาม ส่วนใหญ่เราจะแบ่งตามอะไร ตามชนิดของแอนติเจนนะคะเลยมันกล่าวถึงอะไร
มันกล่าวถึงอะไร
ลักษณะของกลุ่มถูกไหม เป็นกลุ่มเป็นก้อน จากภาพนี้หนูเห็นอะไร ดูนะ อันนี้เรามองเห็นเป็นอะไร อันนี้อะไร สัตว์บก ประเภทของมัน อันนี้สัตว์อะไร สัตว์น้ำ อันนี้อะไร สัตว์
เต่า
ครึ่งบก ครึ่งน้ำ ถูกไหมคะ ถ้าเราเขียนเป็นเซตนะ อันนี้มันเป็นสัตว์บก รูปนี้มันเป็นสัตว์บก สายมือเป็นสัตว์บก สัตว์ตรงกลางเป็นบกด้วย น้ำด้วย เราก็จะวาดอย่างนี้ นี่เราวาดวงกลมครอบไว้ อันนี้ล่ะ อันนี้คือสัตว์น้ำ เข้าใจความหมายครูยัง อันนี้บกอย่างเดียว อันนี้บกด้วยน้ำด้วย อันนี้เป็นอะไร น้ำอย่างเดียว ดังนั้นจากข้อความนี้เราจะเห็นว่าอะไร มันเป็นการแบ่งประเภทของกลุ่ม มันก็คือเกี่ยวกับเซต เซตเป็นการอธิบายการรวมกลุ่มของสิ่งของต่างๆ พูดง่ายๆแยกประเภทของมันได้ เซต A เท่ากับเขียนปีกกานะคะ แล้วก็เขียนข้างในตัวเล็กภาษาอังกฤษคือ A E I O U ต้องตัวเล็กนะคะ อันนี้เราเรียกสมาชิก อันนี้ชื่อเซตว่าเซต A อักษร A เป็นสมาชิกของเซต A ถ้าตัวหนังสือนะวิธีอ่านนะเราอ่านข้อความสีเขียวเนี่ยว่า A เป็นสมาชิกของเซต A เขียนสัญลักษณ์ด้วยแบบนี้ที่ครูเขียน หรือ B ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต A เขียนแบบนี้ ย้ำนะคะ B ไม่เป็นสมาชิกของเซต A ให้เขียนแบบนี้ สัญลักษณ์เราเขียนอย่างนี้ วิธีเขียนตรงนี้เราเขียนยังไง เธอดูดีๆนะ หลักการเขียนตรงนี้ เขียนเหมือนตัว C โค้ง แล้วขีดตรงกลาง C ที่เหมือนคล้ายๆเกือกม้าน่ะ เราเขียนอย่างเงี้ย ขีดตรงกลางนะ เราใช้อันนี้ว่าคำว่าสมาชิก ถ้าขีดค่าแปลว่าไม่เป็นสมาชิก แล้วหนูจะเห็นสัญลักษณ์อีกตัวเนี่ย ตัวเนี้ย คือ N วงเล็บ A ใหญ่นะ ตัวเนี้ยเราเรียกว่าเป็นการแสดงจำนวนสมาชิก แสดงยังไง อย่างเซต A เนี่ยมีสมาชิกกี่ตัว เธอนับเลย 1 2 3 4 5 ดังนั้นสมาชิกของเซต A นี่ก็คือ 5 ตัว ดูนะ เท่ากับ 5 ตัว แบบที่ 1 อันนี้แบบที่ 2 แล้วแต่ละแบบเขียนยังไง ดูนะคะ แบบที่ 1 นั้นเขียนแบบแจกแจงสมาชิก เราเขียนยังไง เช่น เมื่อกี้ตั้งตัวอย่างใหม่นะ A เท่ากับเซต A เท่ากับ 1 2 3 จุดจุดจุด 9 สมาชิกของตัวนี้มีกี่ตัว ดูนะ N A เท่ากับ 9 ถูกไหมคะ แล้ววิธีเขียน 1 เป็นสมาชิกของเซต A ทันคุณนะ10 ไม่ได้เป็นสมาชิกของเซต A อันนี้ครูทวนนะ แต่มาดูการเขียน เราบอกแล้วไงว่าอะไร การเขียนชื่อเซตเราใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตามด้วยเท่ากับ แล้วเครื่องหมายปีกาดูนะคะ นักเรียนเขียนปีกาสวยๆ ครูอัดวิดีโอครูต้องทำเวลานิดนึงครูจะเขียนไม่ค่อยสวยนะคะ แล้วสมาชิกแล้วก็ตัวแรกเราก็ใส่เลข 1 เห็นไหม แล้วก็คอมมา เลข 2 คอมมา 3 คอมมา แล้วจุด 3 จุดเนี่ยต้องจุด 3 จุดนะ แปลว่าตั้งแต่เลข 3 ไปถึงเลข 9 ที่เป็นจำนวนเต็มคือเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 แต่ถ้าเราเขียนหมดเลยบรรทัดมันยาว ครูยกตัวอย่างให้อีกข้อหนึ่งนะคะ เช่น ถ้าบอกว่า เซต ของ จำนวนเต็ม บวก ที่น้อย กว่า 5 เราจะเขียนแทนว่าไง เราก็จะเขียนแทนด้วยว่า 1 2 3 4 ถูกไหมคะ เต็มบวก ดังนั้น 0 ใช้ได้ไหมไม่ได้ 5 ใช้ได้ไหมไม่ได้ เพราะมันสั่งว่าต้องน้อยกว่า 5 โอเคนะคะ ข้อ 2 เป็นการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขของสมาชิก เซต A ประกอบไปด้วยตัวแปร x โดยที่ x อาจจะเป็น y ก็ได้นะ x y ได้มาตัวแปรภาษาอังกฤษอะ ตัวแปรก็คืออักษรภาษาอังกฤษของเรา เป็น จำนวน เต็ม บวก ที่ น้อย กว่า 10 เหมือนเมื่อกี้ที่น้อยกว่า 5 เนี่ยเราบอกเงื่อนไข 1 มีตัวแปร 2 บอกว่าตัวแปรแทนอะไร เรารู้สมาชิกไหมรู้ เราจะอ่านว่า เซต A เป็นเซต ซึ่งประกอบด้วยสมาชิก x โดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่น้อยกว่า 10 แต่หลักการเขียนโดยที่ต้องเขียนตรงๆ ลากมาตรงๆ ห้ามเอียง